สวัสดีนะครับวันนี้เป็นการประชุมครม.อีกครั้งหนึ่งก็มีหลายเรื่องที่เข้ามาจะเห็นได้ว่าประชุมตั้งแต่เช้า 9 นาฬิกาก็เสร็จเกือบบ่ายโมงนะครับซึ่งก็เป็นปกติของครม.ของรัฐบาลเรา นะครับหลายอย่างก็นำเสนอเข้ามาเพื่อนำสู่การแก้ปัญหานะทั้งในส่วนที่เป็นปัญหาอุปสรรคนะจากข้อเรียกร้องของประชาชนไม่ว่าจะการใช้จ่ายไม่ว่าการจะเบิกจ่ายต่างๆเราพยายามจะแก้ไขในทุกมิตินะครับอย่างไรก็ตามก็ขอกราบเรียนว่าเนื่องจากสถานการณ์ไม่ใช่สถานการณ์ปกติในเวลานี้เพราะอะไรต่างๆมันอาจจะมีข้อติดขัดอยู่บ้างนะครับในวิธีการหรือกลไกใหม่ๆที่จะต้องออกไปนะครับเพื่อสอดคล้องและตามความต้องการของประชาชน เพราะรัฐบาลมุ่งหวังที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนโดยเฉพาะยิ่งในช่วงนี้ให้ดีที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวคงชี้แจงรับฟังคำชี้แจงจากท่านโฆษกรัฐบาลต่อไปในรายละเอียดนะครับ คำถามของท่านอันแรกก็คือ PPTV ท่านก็ถามผมเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรารัฐธรรมนูญแก้ไขระบบการเลือกตั้งการเลือกนายกต่างๆนี้เป็นเรื่องของในกระบวนการในสภานะครับผมเองไม่ได้มีข้อขัดข้องแต่ประการใดก็ขอให้เป็นการหารือ เพราะมีการจัดตั้งคณะกรรมาธิการศึกษารายละเอียดกันแล้วนะก็มีทั้งพรรคร่วมมีทั้งพรรคฝ่ายค้านมีอะไรเยอะแยะหมดนะครับรัฐบาล ก็ติดตามอยู่ในเรื่องนี้นะครับก็หวังทุกอย่างจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ เรื่องการจ่ายงบประมาณมันก็มีเหตุผล สำคัญก็คือต้องใช้นะครับ ถ้าจะจำเป็นจะต้องทำประชามติก็ต้องทำก็ต้องหางบประมาณนะมาดำเนินการนะครับซึ่งก็ ทุกท่านก็ทราบดีว่าเราก็กำลังมีปัญหาในเรื่องของงบประมาณอยู่แต่ผมก็ไม่ขัดข้องนะครับก็แล้วแต่ท่าน เรื่องการชุมนุมวันที่ 19 20 รัฐบาลมีแนวทางอย่างไรในการหลีกเลี่ยงรัฐบาลหลีกเลี่ยงอยู่แล้วนะครับรัฐบาลหลีกเลี่ยงฝ่ายความมั่นคงหลีกเลี่ยงเจ้าที่พลเรือนต้องหาหลีกเลี่ยงเพราะนั้นใครไม่หลีกเลี่ยงก็ต้องไปหามานะครับการป้องกันมือที่3ที่4ตอนนี้ท่านก็ทราบดีหมดอะคำถามท่านก็ตอบ มีคำตอบท่านอยู่แล้วแหละในนี้นะเพราะนั้นรัฐบาลก็ยืนยันในเรื่องของความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลักนะครับแล้วก็ทำให้การบริหารการในช่วงนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเพื่อสอดคล้องกับวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในเวลานี้นะครับหลายประเทศก็ดำเนินการทำอย่างไรให้บ้านเมืองสงบสุขที่สุด รัฐบาลมีเสถียรภาพในการทำงานในช่วงนี้นะครับผมก็กราบเรียนได้เท่านี้นะเพราะนั้นก็ขอร้องกันทุกฝ่ายทั้งแกนนำทั้งผู้ชุมนุมเจ้าที่ทุกฝ่ายได้ช่วยกันสังเกตสอดส่องเป็นหูเป็นตานะครับแล้วก็ดูแลลูกหลานของเราให้ปลอดภัยนะครับอย่าให้ตกไปเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของใครก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นการชุมนุมโดยบริสุทธิ์แล้วผมก็ไม่เคยมีปัญหาใครทั้งสิ้นนะครับส่วนว่าจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ก็ต้องไปสืบหากันต่อไป นะหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับก็พอจะมีข้อมูลอยู่บ้าง เรื่องเอกสารปลอมท่านก็ทราบดีอยู่แล้วเป็นเอกสารปลอมเขาก็ชี้แจงมาแล้วไม่ใช่หรือโดยการเขาก็มีเอกสารเขาก็ชี้แจงมาเป็นเอกสารปลอมวันนี้ก็ปลอมมาได้ทุกอย่างนะท่านก็ทราบดีมันมี การเจริญเติบโตทางด้านเทคโนโลยีด้านดิจิทัลมีปลอมได้หมดอ้าปากพูดก็พูดได้หมดดัดแปลงเสียงดัดแปลงคำพูดนะ ลอกแบบลายเซ็นลอกมีทุกอย่างอ่ะเพราะนั้นขอให้ทุกคนนั้นมีภูมิคุ้มกันนะครับตรวจสอบก่อนแชร์แม้ก็จะมีปัญหาในเรื่องการดำเนินคดีต่อไปในอนาคตนะครับผมก็อยากให้วุ่นวายในเรื่องเหล่านี้ นะก็ยืนยันนะครับผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดในการดูแล เจ้าหน้าที่อภิยุทธ์ดูแลเด็กลูกหลานของท่านนะครับแล้วท่านก็ต้องดูแลตัวเองของท่านไปด้วยและมาตรการใดๆที่ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการตรวจสอบเรื่องอาวุธในเรื่องของ การแพร่ระบาดต่างๆเหล่านี้ก็ต้องมีมาตรการที่เหมาะสมในการดูแลเขานะครับเพราะลูกหลานของท่านก็เหมือนลูกหลานของเราเหมือนกันนะครับ เรื่องวันจ่ายเงินผู้สูงอายุและเบี้ยยังชีพคนพิการท่านก็ทราบดีและเหตุผล นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้ชี้แจงไปหลายครั้งแล้วนะก็ยังมีหลายคนบอกเอามาโยงกันว่าเงินไม่พอไม่มีเงินจ่ายไม่ใช่หรอกครับมันเป็นเรื่องของการระบบการจ่ายนะ เรื่องทะเบียนเรื่องอะไรต่างๆวันนี้ก็จะเร่งรัดให้ดำเนินการให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ จากเดิมที่เขากำหนดไว้22 กันยายนนี้ใช่ไหม นั่นก็พยายามจะให้ทันตามกำหนดนะครับ เรื่องของการออกวีซ่านักท่องเที่ยวแบบใหม่ Special Tourist Visa วันนี้ก็มีการหารือกันในเรื่องนี้เดี๋ยวก็ต้องรอฟังทางศบคอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะเพราะวันนี้ก็ต้องไปรับฟังความคิดเห็นด้วยอะไรด้วยต่างๆหลายส่วนด้วยกันสิ่งสำคัญที่สุดผมยืนยันว่ามันต้องมี state quarantine นะ14 วันทุกคน กลุ่มพวกนี้มาอยู่ยาวไม่ว่าจะเรื่องท่องเที่ยวและสุขภาพซึ่งสามารถจะใช้เวลาในการที่ state quarantine ได้อยู่แล้วใน alternative quarantine หรือใน ที่เขาเลือกอะนะที่มันสามารถจะอยู่ในพื้นที่ที่กำหนดได้ นะครับไม่ไปแพร่ระบาดกับข้างนอกนะหรือในโรงพยาบาลที่เรียกว่า hospital quarantine นะนั่นก็ขอให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ในสิ่งที่มันควรจะเป็นนะเพื่อทั้งนี้เพื่อให้เกิดความไว้วางใจซึ่งกันและกัน สิ่งสำคัญที่สุดคือระบบการสาธารณสุขของเราเลยถือว่าดีที่สุดในโลกอันดับต้นๆของโลกเพราะฉะนั้นต้องมั่นใจตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นมันมีอย่างเดียวเท่านั้นแหละความร่วมมือในเรื่องการตรวจสอบการติดตาม นะการตรวจแยกการคัดกรอง <coughs> ก็ข้อสำคัญก็อย่ากาดอย่าตกนั้นหลายพื้นที่หลายกิจกรรมที่เราผ่อนคลายไปให้แล้วตอนยังไม่ผ่อนคลายท่านก็ขอร้องรัฐบาลแต่เมื่อรัฐบาลคลายล็อกไปให้แล้วท่านก็เริ่มคลายความเข้มงวดของท่านลงไปนั่นแหละอันตรายที่มันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อท่านไม่สามารถทำตามกำหนดการมาตรการต่างๆเหล่านั้นได้ก็อย่ามาโทษรัฐบาลเพราะมันเป็นกรอบที่วางไว้อยู่แล้วนะครับ เรื่องวันหยุดเพิ่มเติมวันนี้ผมก็ดำริไว้เฉยๆนะแต่มันจะทำได้หรือไม่ได้เมื่อไหร่อย่างไรก็ต้องรอเวลาอย่าเพิ่งไปเลยกันมากมาย แล้วก็ถ้าจะมีวันหยุดพิเศษขึ้นมาก็ต้องประกาศล่วงหน้าเพื่อจะได้มีแผนการท่องเที่ยวนะประกาศกระชั้นมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาตอนนี้ก็ขอให้ไปดูในเดือนตุลามันมีวันหยุดธรรมดาวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็มีอยู่แล้วก็ไปดูตรงนั้นไปก่อนอย่ามาบอกว่ารัฐบาลไม่บอกก่อนเพราะไม่ได้พิเศษอะไรถ้าจะพิเศษจะบอกล่วงหน้านะครับ ผมก็เป็นห่วงเรื่องของการชุมนุมอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นก็ วันนี้ก็มีหลายอย่างที่มันแพร่อยู่ตามสื่อตามโซเชียลต่างๆซึ่งทุกคนก็ต้องเช็คก่อนแชร์นะก่อนที่จะส่งต่อไปที่อื่น หรือไปขยายความซึ่งบางทีมันก็มีคนไม่หวังดีไปใช้ตรงนั้น ในการที่ปลุกระดมปลุกปั่นขึ้นมาแล้วผมถามว่าบ้านเมืองไม่สงบแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น นะไอ้ตัวผมเองไม่ได้ห่วงอยู่แล้ว นะว่าจะอยู่หรือจะไปแต่เป็นห่วงว่ารัฐบาลจะอยู่ตรงไหนอะ ใช่ไหมและหลายอย่างที่เป็นกลไกที่จะต้องไปแก้ปัญหาไม่ว่าจะแก้รัฐธรรมนูญไม่ว่าแล้วแต่ใครจะทำอะ ก็ไปดูตรงโน้นนะเพราะฉะนั้นอย่ากดดันในเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้ นะผมคิดว่าสังคมประชาชนส่วนใหญ่ทราบดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอ แสดงความห่วงกังวลเพราะท่านก็รักลูกของท่าน นะผมก็รักลูกของผมแต่ผมจำเป็นต้องรักลูกของท่านไปด้วยเพราะผมเป็นนายกรัฐมนตรีไงนั่นคือสิ่งที่ผมต้องดูแลแต่เพราะนั้นก็ขอให้ทุกคนนั้น ช่วยกันประคับประคองสถานการณ์ช่วงนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดคือเราก็มีโครงการจ้างงานซึ่งกระทรวงแรงงานก็ได้เตรียมการไปแล้วนะครับใน ที่จะจ้างงานนิสิตศึกษาถึง 260,000 คน นะในช่วงนี้เพื่อผู้ที่ตกงานผู้ที่ยังไม่มีงานทำเนี่ย นะก็จะดูแลเป็นพิเศษไม่ใช่เพื่อจะไป เกี่ยวข้องกับเรื่องของการชุมนุมไม่เกี่ยวนั่นเป็นเรื่องที่รัฐบาลวางแผนไว้อยู่แล้วว่าจะต้องดูแลตรงนี้ แล้วมีที่เหลือตั้งเท่าไหร่รวมกันแล้วประมาณล้านคนนะแล้วถ้าผมถามว่าถ้ามันไม่วุ่นวายมีปัญหามากๆบริหารราชการไม่ได้บริหารงบประมาณไม่ได้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะนั้นคนที่เสียประโยชน์เนี่ยคนอีก60กว่าล้านเนี่ยเขาเสียประโยชน์แล้วจะทำยังไงใครจะตอบใครจะรับผิดชอบตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันแก้ปัญหานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ